ศาลอินเดียยินยอมให้หญิงสาวคนหนึ่งหย่าขาดกับสามีได้ หลังจากแต่งงานกันมาห้าปี เหตุเพราะไม่ยอมสร้างห้องน้ำ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า ปกติแล้วในประเทศอินเดียจะอนุญาตให้สามีภรรยาหย่ากันได้เฉพาะกรณีที่มีการใช้ความรุนแรงภายในครอบครัว หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสร้างความเจ็บปวดทางร่างกายหรือจิตใจ แต่ล่าสุดศาลในอินเดียเพิ่งยอมให้หญิงสาวคนหนึ่งหย่าขาดกับสามีได้ เนื่องจากสามีไม่ยอมสร้างห้องน้ำภายในบ้าน ทำให้เธอต้องอั้นปัสสาวะและอุจจาระไว้จนกระทั่งฟ้ามืดก่อน ถึงจะเดินไปทุ่งหญ้าใกล้ๆบ้านเพื่อปลดทุกข์ได้ โดยผู้พิพากษากล่าวไว้ว่าสามีของเธอใช้เงินไปซื้อยาสูบ สุรา และโทรศัพท์มือถือได้ แต่กลับไม่มีความตั้งใจที่จะสร้างห้องน้ำไว้ในบ้านเพื่อปกป้องเกียรติของสมาชิกภายในครอบครัว สื่ออินเดียสำนักหนึ่งรายงานว่า หญิงสาวคนนี้เคยยื่นฟ้องหย่าไปแล้วครั้งหนึ่งในปี สองพันสิบห้า แต่ไม่ชนะคดี เพราะในประเทศอินเดียการถ่ายปัสสาวะและอุจจาระในทุ่งหญ้าที่เปิดโล่งเป็นเรื่องปกติในย่านชนบท ล่าสุดรัฐบาลอินเดียมีนโยบายที่จะให้ประชาชนทุกครัวเรือนมีห้องสุขาภายในบ้านในปี สองพันสิบเก้า แต่กลับต้องเจอแรงต่อต้าน การที่ประชาชนไม่ได้ใช้ห้องน้ำสามารถทำให้เกิดโรคระบาดมากมายจากเชื้อโรคในอุจจาระ โดยเมื่อปีที่ผ่านมากองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติหรือยูนิเซฟประเมินไว้ว่าประชากรชาวอินเดียมากกว่าครึ่งไม่ได้ใช้ห้องน้ำยามขับถ่าย